สวัสดีครับเพื่อนๆจากลุงลันพอเพียงครับ วันนี้จะมาแนะนำหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะสตอการขยายพันธุ์สตอด้วยเม็ดนะครับ ครั้งแรกเราก็เลือกสตอฝักใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆหน่อยมาเพื่อคัดเลือกเม็ดออกมา แกะเม็ดออกมาแล้วก็ เตรียมภาชนะก็มีกระดาษทิชชู่แล้วก็กล่องพลาสติกนะครับมามามาเตรียมไว้แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่รองแล้วก็เอาเม็ดสตอที่เราเตรียมไว้ก็วาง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 ให้วางอย่าวางชิดกันมากนะครับ วางให้พอสมควร แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ปิดอีกชั้นเป็นสองชั้น แล้วก็พ่นน้ำให้มีความชื้นในกล่อง แล้วก็หาวัสดุฝากล่องหรือว่าอะไรปิดในกล่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปวางไว้ในที่ที่ไม่มีแสงนะครับ ในตู้ในหลังครัวที่ตู้มืดๆทึบๆก็ได้ครับ ประมาณห้าวันนะครับ สตอก็จะงอกออกมาคล้ายๆกับถั่วงอกนั่นแหละครับ มาดูกันครับมามาดูกันนะครับ อ่านี่ครับสตองอกออกมาแล้ว พร้อมที่จะนำไปขยายพันธุ์ไปลงในถุงถุงดำถุงชำนะครับ เพื่อจะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เอาไว้ในที่ร่มรำไรนะครับใต้ร่มไม้หรือว่าใต้สแลนของท่านกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นสตอของลุงลันที่ทำเองมี สิบสี่ วันหลังการเพาะนะครับ นี่ผ่านมา สิบเก้า วันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ลุงลันขอขอบคุณมากครับสวัสดี